ตลกหมอลำดังถึงขั้นแตกหักค่ะทุกคนในเรื่องการออกมาโพสต์ทวงค่าโต แล้วก็ได้มีการสั่งยุติบทบาทลงสำหรับตลกคณะหมอลำเสียงอีสานค่ะ เชื่อว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่ดราม่ามากๆ กระแสโจมตีไปทางวงเป็นส่วนมากนะคะ ทุกคนว่าคนทำงานเขาย่อมอยากได้ค่าแรงอยู่แล้ว ทำไมคุณไม่ให้มันตรงกับวิกนั่นวิกนี่อะไรต่างๆ นานานะคะ แล้วประเด็นมันบ่จบส่ำนั้นค่ะพี่น้อง มันเป็นดราม่าขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากที่ทางตลกสาวของทางวงหมอลำเสียงอีสานนะคะ นั่นก็คือคุณส้มโอโลเดียวแฟนเพจค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาโพสต์อยู่เฟซบุ๊กส่วนตัวเจ้าของนะคะ โพสต์แรกมีการออกมาโพสต์ว่ายิ่งจะปิดวงยิ่งมีแต่แนวทำให้ใจออก แล้วก็ต่อมามีการมาโพสต์บอกว่า มึงว่ากูเอาน้ำมันเติมรถไปลำติ คือบ่จ่ายเงินมาอีสันดัง เนี่ย คือใช้คำแรงมากๆ จนเฮ็ดให้คนนี่สงสัยว่า เอ้ย หมายถึงอะไร คืออะไรกันแน่นะคะ หลังจากที่โพสต์แบบนี้ออกมา ก็เฮ็ดให้มันเป็นกระแสดราม่า เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วทีนี้คนก็ตั้งคำถามว่า หมายถึงอะไรเนี่ย ส้มโอโลเดียวเนี่ยหมายถึงใคร โพสต์ฮอดผู้ใด คือโพสต์แฮงคักแท้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะทุกคน มีคอมเมนต์อยู่นะคะ มีคอมเมนต์ของโพสต์ของพี่ส้มโออยู่ พูดถึงเรื่องเงินการทำงานกับทางคุณแม่นกน้อยอุไรพร กับทางวงหมอลำเสียงอีสาน หลังจากที่โพสต์ออกไปก็เฮ็ดให้คนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ มาโพสต์แบบนี้นี่ให้มันเคลียร์ๆ หน่อยว่าเงินอะไร โพสต์แบบนี้วงเขาเสียหาย คนก็โยงไปเรื่อย พี่ส้มโอก็มีการมาตอบกลับบอกว่าเรื่องค่าตัวนี่แหละค่ะ นัดโอนจ่ายตั้งแต่เมื่อวาน แต่ยังไม่จ่ายมาค่ะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ 11 นาฬิกา 18 นาที ในมื้อวานที่ผ่านมาน่ะเนาะพี่น้อง คนก็บอกว่า อ๋อครับ พี่ส้มโอก็บอกว่าเคลียร์ไหม เคลียร์ครับ แต่คำพูดใช้ในการทวงเงินเหมือนจะร่วมงานกันไม่ได้อีก ก็คือแบบว่าเหมือนจะตัดขาดกันเลย ยุติบทบาทหรือเปล่า ก็มีการออกมาตอบกลับด้วยแชทนี้นะคะ บอกว่าให้ส้มโอยุติบทบาทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือสั่งยุติบทบาทตลกสาวท่านนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะเหตุผลใดๆ ก็แล้วแต่ แล้วจะได้ร่วมงานกันอีกไหมคะ ส้มโอก็บอกแบบนี้ คนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำงานนี่ต้องได้เงิน ปัญหาเดิมๆ อีกแล้ว ทำไมไม่เคลียร์ วงเป็นหยังคือจั่งวงใหญ่อยู่ คือมีแต่ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองคักแท้ แล้วหลังจากที่มีประเด็นนี้ออกมา ก็เฮ็ดให้ทางจักรวาลหมอลำออกมาเว้าถึงประเด็นดราม่านี้คือกันค่ะพี่น้อง จักรวาลหมอลำได้มีการออกมา โพสต์บอกว่าส้มโอตลกสาวประจำวงเสียงอีสานออกมาโพสต์ผ่านเพจทวงค่าตัว เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนเมื่อตลกสาวประจำวงเสียงอีสานได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจส่วนตัวส้มโอโลเดียวแฟนเพจ โดยมีข้อความนะคะ ก็คืออย่างที่สาวเนยพูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ ออกมาทวงบอกว่าคิดว่าเอาน้ำเติมน้ำมันไปรำหรอ แล้วก็มีการแปะแชท ก่อนที่บรรดาแฟนคลับจะได้คอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับประเด็นค่าตัวที่ยังค้างอยู่ แต่ต่อมาทางส้มโอก็ได้มีการออกมาแคปแชท ซึ่งเป็นแชทสั่งให้ยุติบทบาทในนามศิลปินของวง ซึ่งแชทน่าจะเป็นแชทของทีมผู้บริหารวงนั่นเองค่ะ ส้มโอโลเดียวถือว่าเป็นศิลปินตลกที่โลดแล่นในวงการหมอลำมาอย่างยาวนาน ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเองก็เป็นศิลปินของวงหมอลำคำผุนร่วมมิตร ก่อนที่จะย้ายมาสังกัดหมอลำเสียงอีสาน ตั้งแต่ยุคเฮียหน่อย เสี่ยกร แล้วก็อาจารย์เอ จักรพัฒน์ ซึ่งเพื่อนๆศิลปินรุ่นเดียวกันเนี่ยต่างแยกย้ายไปวงใหม่กันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ จิรากร ที่ย้ายไปคณะขวัญใจแฟน แม่บัวตูมที่ย้ายไปเกรียงไกรอีสานศิลป์เป็นต้น แต่ก็ดูกันนะคะ หลังจากที่ผู้บริหารวงหมอลำเสียงอีสานให้เธอยุติบทบาทเนี่ย ส้มโอจะย้ายไปวงไหน หรือจะหันหลังกลับให้กับวงการหมอลำ ก็คือจะย้ายไปวงไหนไหม หรือว่าจะยุติก็คือไม่ทำเกี่ยวกับหมอลำแล้ว เนี่ยทุกคน มันเป็นประเด็นดราม่าออกมาใหญ่เติบหนึ่งนะคะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้ บอกว่าทำงานก็อยากได้เงินไม่ว่าจะเป็นใคร เฮ้อ คือเก่าอยู่คนกล้าเว้านะคะ คนที่กล้าพูดเนี่ยเป็นกระแส ก็คือดีแล้ว ส่วนคนที่ไม่กล้าพูดนั่นแหละยิ่งเจ็บไปหน้า มักไผมักมัน สู้ต่อไปครับ ทางที่ดีอย่าเอาความสามารถกับเวลาไปเสี่ยงเลย จะได้ไม่เสียทั้งใจทีหลัง และอื่นๆอีกเยอะแยะ บ่ต้องถามดอก น่าเห็นใจ จ่ายก็จบ แต่บ่จ่ายเขาก็ทวงถูกต้องแล้วนะคะ ปัญหาเดิมๆคือเรื่องเงิน วงนี้ไม่เคยแก้ไขปัญหาเนาะ มีแต่ดราม่า ทุกคนทำงานก็ต้องได้ค่าจ้าง เหตุผลทำไมไม่จ่าย คนก็บอกแบบนี้นะคะ เหตุผลเดิมๆ นี่แหละค่ะทุกคน ก็เฮ็ดเป็นประเด็นที่ทำให้คนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ออกไปทางหมอลำเสียงอีสานว่าทำไมไม่มีการเคลียร์ เพราะว่าผู้บริหารก็ออกไปสามสี่คนแล้ว ตอนนี้คุณแม่นกน้อยเนี่ยมีการบริหารเอง มันก็เกิดปัญหาเดิมๆ นั่นก็คือปัญหาเรื่องเงินนะคะ เฮ็ดให้มันก็วิพากษ์วิจารณ์ไปทางหมอลำเสียงอีสานเยอะมากๆเลย ว่าเขาแค่ทวงค่าตัวถึงขั้นยุติบทบาทเลยไหม หรือว่าเหตุผลที่บอกให้ยุติบทบาทนี่คืออีหยังนะคะ พี่น้อง ฤดูกาลหน้าสิไปอยู่ไส สิไปอยู่หม่องใดก็ถ้าเบิ่งกันต่อไปค่ะ เพราะว่าประเด็นนี้มันไม่จบง่ายๆแน่นอน แล้วก็คนกำลังบอกว่า แล้วคนที่เงียบอยู่ล่ะ เจอแบบเดียวกันไหม บ่ได้ค่าโตคือกันบ่ เฮ็ดงานแล้วบ่ได้ค่าโต ผู้ใดล่ะอยากสิเฮ็ด บางคนเขามีรถส่วนโต เขาก็ต้องมีเงินมาจ่ายน้ำหมอกน้ำมัน เขาบ่ได้ไปนำวงจั่งซี้นะคะ มันก็ทำให้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะเหมือนกัน สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้